ครับพิกุลทอง ดั้มซิ่งครับวันนี้พามาดูรถเกี่ยวสินเจริญยนต์ ของโชคทินภัทร กำลังเกี่ยวอยู่ทางโคกพระพลาครับ วันนี้ก็ลงเป็นเจ้าที่สามครับ ทีนี้ก็เกี่ยวไปแล้วสามสิบกว่าไร่นะครับ ตอนนี้ได้ข้าวตั้งบ้างข้าวล้มบ้างครับแต่ว่าวันนี้ก็เจอข้าวตั้งเกือบทั้งวันครับ วันนี้เกี่ยวได้เร็วครับเมื่อวานฝนตกครับ ปีนี้เกี่ยว วันนี้เกี่ยวได้เต็มที่นะครับ ช่วงนี้ฝนฟ้าเริ่มตกวันลอยกระทงครับ แต่วันนี้คงไม่ตกแล้วครับ เมื่อวานฝนตกก็ หยุดแต่ ห้าโมงเย็นนะครับ เมื่อวานก็ได้สี่สิบกว่าไร่ครับ เกี่ยวนิ่มเกี่ยวสะอาด เก็บไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบครับ เกี่ยวแบบนี้ลูกค้าชอบมากนะครับเพราะว่ารถวิ่งไม่เร็วครับ เก็บเกี่ยวได้สะอาดครับ ลูกค้ารอเยอะคันนี้ครับเพราะว่า คนเกี่ยวสีมือดีครับ เกี่ยวข้าวไม่เหลือครับ เจ้าของนาแทบจะไม่ได้เก็บ เกี่ยวเอาเลยนะครับ แต่ว่าคันนี้จะเก็บให้ดีมากครับ วันนี้ เกี่ยวไป สักสามทุ่มนะครับน่าจะได้น่าจะถึงห้าสิบไร่นะครับ ว่าวันนี้เจอ ข้าวตั้งนะครับข้าวไม่ล้ม เกี่ยวได้เรื่อยๆนะครับ ถ้าฝนไม่ตกนะครับ ก็คงจะเกี่ยวไปถึงสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับแล้วแต่งานครับ ถ้างานต่อเนื่องก็ไปถึงเที่ยงคืนครับ ฟ้าโล่งนะครับวันนี้ฝนไม่ตกครับ เกี่ยวไปเรื่อยๆเก็บไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ เกี่ยวไปแล้วห้าร้อยไร่นะครับ ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กดติดตามช่องพิกุลทองด้วยนะครับขอบคุณครับ